พระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่ หม่อมเจ้าเฉลิมศรีจันทรทัต จันทรทัต หม่อมเจ้าเฉลิมศรีจันทรทัต จันทรทัต เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นวิวิธวรรณปรีชา ประสูติแต่หม่อมราชวงศ์แขจันทรทัต เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด มีโสธรเชษฐภคินีสามองค์ได้แก่ หม่อมเจ้าทัตจันจำรูญ จันทรทัต หม่อมเจ้าวิบูลจันทรา จันทรทัต หม่อมเจ้าประภาจันทรีจันทรทัต เมื่อยังทรงพระเยาว์นั้น พระบิดาทรงโปรดมาก ด้วยเป็นพระโอรสองค์แรก เมื่อเจริญชันษาทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนราชวิทยาลัย ซึ่งขณะนั้นตั้งอยู่ถนนบำรุงเมือง เมื่อโรงเรียนราชวิทยาลัยย้ายไปตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี หม่อมเจ้าเฉลิมศรีจันทรทัตก็ทรงลาออกแล้วเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเทพศิรินทร์เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จนจบชั้นของโรงเรียน และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรม ขณะเดียวกันก็ทรงรับราชการในกระทรวงเกษตราธิการ ต่อมาย้ายไปรับราชการที่แผนกปรึกษากระทรวงพาณิชย์และคมนาคม จนถึงสมัยเศรษฐกิจตกต่ำ รัฐบาลต้องการปรับปรุง ตัดข้าราชการออกเพื่อให้งบประมาณเข้าสู่ดุลยภาพ หม่อมเจ้าเฉลิมศรีจันทรทัตก็ต้องออกจากราชการในคราวนั้น และประทับอยู่ที่วังมหาชัยตลอดมา ในระหว่างที่ไม่ได้ทรงรับราชการอยู่นี่เอง ก็ทรงใช้เวลาในการศึกษาตำราโหราศาสตร์ และทรงมีความรู้ความเชี่ยวชาญ จนได้รับตำแหน่งนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ดำรงตำแหน่งระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นอกจากนี้หม่อมเจ้าเฉลิมศรีจันทรทัตยังเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาในวุฒิสภาไทย ชุดที่สอง ดำรงตำแหน่งระหว่างวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หม่อมเจ้าเฉลิมศรีจันทรทัต จันทรทัต สิ้นชีพิตักษัย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด สิริชันษา หกสิบแปด ปี พระราชทานเพลิงศพ ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด